สวัสดีครับมาพบกับผมบีเบอร์ Channel นะครับผมนะ เฮ้ยคลิปนี้ยังไม่มี intro เหมือนเดิมนะทุกคนก็ รอกันต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไม่มี intro แล้วก็ไม่มีเป้าหมายด้วยว่าจะมีตอนไหนนะครับเพราะ มันไม่ใช่ว่าเรายังทำ intro ไม่เสร็จแต่ผมยังไม่ได้เริ่มทำแล้วทำไมผมถึงยังไม่ได้เริ่มทำเพราะผมขี้เกียจแล้วเนื้อหาคลิปของวันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลยครับผม คือทุกคนครับ คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกคนนะตอนนี้ก็คือ ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรครับผม ซึ่งผมก็พยายามที่จะ หาคอนเทนต์ลงแล้ว แต่คุณเชื่อไหมว่าตอนที่ผมกดเข้าไปในมาแรงปกติถ้าผมนึกคอนเทนต์ไม่ออกผมจะเข้าไปในมาแรงคือจะอธิบายว่าช่องผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตอตลอดกาลมันจะมีบางคลิปที่ถ้าคนดูเยอะหน่อยนะมันเป็นคลิปที่มาจาก ตอที่มาจากตามกระแสนั่นเองทุกคนแต่ว่าผมก็พอผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกผมก็จะเข้าไปในมาแรงเพื่อจะดูว่าอันไหนที่มันกำลังดังเปรี้ยงป้างอยู่คุณรู้ไหมว่ามาแรงอันดับหนึ่งนะตอนนี้คืออะไรนะตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยนะ คือการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกคนซึ่งผมไม่น่าจะมาทำคลิปการออกรางวัลอย่างแน่นอนทุกคน เฮ้ยผมก็เลย พอไล่อันดับ2ไปมันก็เป็นการเล่นเกม Minecraft ใช่ไหมผมก็เลย ถ้าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมผมก็คงจะต้อง ไป ลงที่ช่อง Gamer Movie ผมพูดถูกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย ผมกำลังหาคอนเทนต์ให้กับตัวเองอยู่ผมเลยพอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจออะไรไปมากกว่านี้ แต่ว่าพอผม เหมือนกับ เริ่มที่จะ คิดไม่ออกเริ่มคิดไม่ออกหนักเรื่อยๆผมก็เลยตัดสินใจอ่ะหยิบ มือถือขึ้นมาวางไว้คือตอนแรกมันอยู่บนมือแล้วจะใช้คำว่าหยิบก็ไม่ถูก อย่าจับมือถือมาวางเอาไว้จับตั้งนะครับแล้วก็ เอาหูฟังมาเสียบอัดเสียงเลยอัดเสียงมาให้เพื่อนดูเนี่ยแหละครับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับผมใช่ครับ ก็ เฮ้ย หาคอนเทนต์ยากมากทุกคน แล้วก็ขนาดนี่ลงอาทิตย์ละคลิปนะแต่ผมว่าตอนนี้มันกำลังดีและผ่อนคลายเพราะว่าเนี่ยมันช่วงโควิดด้วยทุกคนและคลิปส่วนใหญ่ของผมมันเป็น vlog นะจะมี vlog ออกมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้รับชมบ้างส่วนคลิปพวกสอนตัดต่ออะไรพวกนี้ผมก็จริงๆมันก็อัดได้แหละแต่ว่าผมไม่รู้จะสอนอะไรอะทุกคน ใช่ไหมผมไม่รู้จะสอนอะไรอ่ะคือไม่มีใครคอมเมนต์แนะแนวอะไรมาเลยเพราะปกติช่องผมอ่ะมันก็ไม่ค่อยดังไง พอให้มีการคอมเมนต์จริงๆผมให้คอมเมนต์ทุกคลิปนะว่าแนะนำอะไรก็แนะนำเข้ามาได้แต่บางครั้งคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันก็เข้ามาปั่นบางครั้งก็เข้ามาฝัดบางครั้งก็เข้ามา เหมือนกับว่าเข้ามาด่ามาอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าผมจะทำคลิปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น อย่างเงี้ยหรือว่าผมทำคลิปอะไรก็แล้วแต่คลิปอะไรก็ได้ แล้ว คุณสามารถวิจารณ์ผมได้ในทางที่แย่อันนี้ผมก็ไม่ว่านะมันถือว่าเป็นการแนะนำแต่บางทีเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบางครั้งบางคำพูดมันแรงเกินไปนะครับ นี่ผมวกวนมาเข้าเรื่องนี้ได้ไงแล้วก็มีเรื่องอะไรจะพูดอีกวะ คุณเห็นไหมว่าทรงผมของผมนี่มัน เป็นด็อกเตอร์ฟูเหลือเกินนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับช่วงโควิดแล้วปกติเวลาผมไปไหนผมไปด้วยการเดินทุกคนแล้วร้านตัดผมใกล้บ้านผมเนี่ย มันปิดทุกคนผมก็เลยกลายเป็นด็อกเตอร์ฟูอยู่เนี่ยอยากจะตัดมากทุกคนเพราะว่าไอ้ตรงแถวเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงจอนอะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรไอ้ตรงแถวแบบตรงข้างหูอะมันน่ารำคาญมากเลยเว้ยเวลามาโดนตรงแบบโหนกแก้มอะไรเงี้ยมันน่ารำคาญมากนะทุกคน เฮ้ยน่าจะหมดเรื่องคุยแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรต่อดีนะครับก็คลิปก็ทุกวันอาทิตย์ มีเรื่องอะไรน่าคุยต่อดีทุกคน ใช่ที่วันนี้ลงคลิปอาจจะช้าหน่อยอาจจะลงดึกๆเลยเพราะว่าผมทำโมเดลนะทุกคนโอ้ยรถผมไม่ได้อยู่ห้องอัดทุกคนผมขอโทษด้วยผมขอโทษใช่ผมขออภัยด้วยนะทุกคนโอเค โอ้ย บ้านผมอยู่ ข้างถนนเนี่ยทุกคนพอบ้านผมเนี่ยมันอยู่ติดกับถนนใช่ไหมมันก็จะมีรถขับผ่านไปผ่านมาขออภัยสำหรับเสียงที่แทรกเข้ามานะจริงๆผมไม่ได้อยู่ในห้องกระจกบางครั้งที่ผมเนี่ยส่วนใหญ่เวลาจะพากย์เสียงเนี่ยผมจะไปบ้านนายนะครับหรืออัดบนบ้านตอนดึกๆเลยทุกคนแต่ผมก็ต้องค่อนข้างที่จะดึกมากๆพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าช่วงประมาณ 3 4 5 ทุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกเด็กแว้นขับรถผ่านไปผ่านมานะครับมันก็ต้องเวลากลางคืนผมก็ต้องอัดดึกคือประมาณเที่ยงคืนขึ้นไปนะครับถึงจะอัดแล้วรู้สึกเงียบๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปใหม่มาทุกวัน ทุกวันอาทิตย์ครับผมใช่ลงอาทิตย์ละคลิปก็พอนะครับผมรู้สึกว่าไออาทิตย์ละคลิปเนี่ยมัน enjoy สำหรับผมแล้วนะผมไม่ได้ อะไรขนาดนั้นละตอนนี้ผมรู้สึกว่าอาทิตย์ละคลิปมันผ่อนคลายอย่างเมื่อก่อนเนี้ย พุธ เสาร์มันผ่อนคลายใช่ไหมแต่ณปัจจุบันเนี้ยอาทิตย์ละคลิปก็ผ่อนคลายเกินพอแล้วนะครับผมไม่อยาก ห่างหายไปนานเกินไปอาทิตย์ละคลิปก็น่าจะอยู่พอดีถ้าเร็วกว่านี้ก็จะเป็นการกดดันผมไม่อยาก late เวลาเพื่อนอาทิตย์ละคลิปยังไงก็ไม่ late แน่นอนลงวันอาทิตย์แน่ๆนะครับไม่ late แน่นอนผมก็จะหาคลิปอะไรทันอยู่แล้ว ก็จริงๆปกติผมก็จะอัดคลิปศุกร์ นะตัดวันเสาร์แล้วลงวันอาทิตย์แต่ช่วงนี้ทำโมเดลไงเลยไม่มีเวลามาหาคอนเทนต์ก็คิดว่าจะมาหาวันนี้แต่ก็ไม่เจอคอนเทนต์อะไรเลยก็ขอโทษด้วยนะทุกคนโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย สรุปคลิปที่แล้วคนดูก็ไม่ถึง100นะครับผมนะก็ภาพหลุดเพื่อนก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับช่วย กันแชร์นะครับผมนะถ้าคลิปนี้คนดูถึง100ผมจะ อัพสไลด์ภาพหลุดของตัวเองนะย้ำว่าภาพหลุดของตัวเองเป็นสไลด์นะทุกคนขอ100นะครับช่วยแชร์กันออกไปนะครับถ้าขอแค่คนดูนะครับคนดูครบ100เท่านั้นนะครับ100เท่านั้นผมจะแชร์สไลด์ภาพหลุดของตัวเองย้ำว่าถ้าคลิปนี้คนดูถึง100นะครับ โอเคแต่คลิปที่แล้วก็อดกันไปนะครับแต่คลิปนี้ก็ภาพหลุดผมนะโอเค ช่วยแชร์กันออกไปนะครับไปละบ๊ายบาย